เพื่อนๆรู้จัก absinthe หรือแอ๊บแซงกันไหมคะ มันเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีสารสกัดจากต้นขม เป็นที่รู้จักกันในนามนางฟ้าสีเขียว หรืองูเขียว ซึ่งเกิดจากการที่เครื่องดื่มมีสีเขียวมรกต เนื่องจากมีคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ วันนี้ Al Society ก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของแอ๊บแซงกันนะคะ ต้องย้อนกลับไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ชาวอียิปต์เป็นชนชาติแรกที่นำต้น wormwood สมุนไพรที่ขึ้นเป็นพุ่มเตี้ยกลางป่าลึกมาใช้เป็นยารักษาโรค ลำต้นและดอกของมันมีสรรพคุณมากมาย ช่วยรักษาโรคตับ แก้อาการซึมเศร้า หายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และเพิ่มความต้องการทางเพศ ไม่นานนัก วัฒนธรรมการรักษาอันดีงามนี้ก็แพร่ไปสู่แผ่นดินกรีกที่ซึ่งพวกเขานำดอก wormwood ไปสกัดน้ำมันมาใส่ในเครื่องดื่ม และเรียกพืชชนิดนี้ว่า อาร์เทมิเซีย แอบซินเทียม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นายแพทย์ชาวฝรั่งเศส ดอกเตอร์ปีแอร์ ออร์ดิแนร์ ซึ่งเปิดคลินิกอยู่ที่สวิส เกิดความคิดที่จะทำเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพให้แก่ผู้ป่วยของเขา โดยมีโจทย์ว่าเครื่องดื่มนี้ต้องรักษาได้หลายโรคค่ะ หลังจากงมทดลองกันอยู่พักใหญ่ๆ เขาก็ไปพบดอก wormwood โดยบังเอิญ ไม่นานการคิดค้นเมนูสุขภาพก็ประสบความสำเร็จค่ะ โดยมีสมุนไพรพันปีนี้เป็นตัวชูโรง ดอกเตอร์ปีแอร์ตั้งชื่อเครื่องดื่มของเขาว่าแอ๊บแซงนั่นเองค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาสูตรเครื่องดื่มแอ๊บแซงถูกถ่ายทอดให้กับสองสาวพี่น้องอองริโอซิสเตอร์เพื่อนำไปจำหน่ายในร้านขายยาสมุนไพรของพวกเธอ และเครื่องดื่มสีเขียวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ มันเนี่ยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย เมื่อเห็นช่องทางทำธุรกิจ นายทหารยศพันตรี มีนามว่าดูบีเอ จึงเข้าไปขอซื้อสูตรของแอ๊บแซง ก่อนจะปรับเปลี่ยนสูตรเล็กน้อย ใส่แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น ปรับแบรนด์ให้เป็นเครื่องดื่มสุรา และลงทุนเปิดโรงกลั่นแอ๊บแซงแห่งแรกของโลก ตั้งชื่อตามตนเอง โดยมีลูกชายและลูกบุญธรรมเป็นลูกมือค่ะ กรรมวิธีการผลิตแอ๊บแซงนั้น เริ่มจากการรวบรวมส่วนผสมซึ่งมีเกือบสิบชนิดให้ครบ โดยส่วนผสมหลักจะเป็นดอก wormwood โปยกั๊ก และเม็ดยี่หร่าค่ะ โดยคนงานจะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในถังทองแดง ฉีดน้ำแอลกอฮอล์เข้มข้น ที่ทำจากองุ่นขาวลงไปจนเต็ม ปิดฝาถังและแช่ไว้หนึ่งคืน เพื่อให้แอลกอฮอล์ซึมเข้าไปในเมล็ดพันธุ์ ขณะเดียวกันก็ดึงความหอมออกจากเมล็ดมาให้น้ำด้วย วันรุ่งขึ้นก็เข้าสู่กระบวนการกลั่น โดยทำให้ถังทองแดงร้อนขึ้น ด้วยแรงดันไอน้ำนาน สี่สิบห้า นาทีจนถึงจุดเดือด หลังจากนั้นของเหลวสีขาวใสจะค่อยๆล้นออกจากถังค่ะ ในช่วง สิบ นาทีแรก สิ่งที่ได้จะเป็นของเหลวขาวข้น ที่มีแอลกอฮอล์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ทางโรงกลั่นจึงต้องคัดทิ้ง จนเมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะได้เหล้า absinthe สีขาวใส กลิ่นหอมรันจวนใจ เอ่อล้นออกมาจากถัง ซึ่งมีแอลกอฮอล์ลดลงจากเดิมเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และมันได้เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทแรก Blanc Absinthe หรือ absinthe ขาวในภาษาฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งจะมีสีใสแต่ดีกรีแรง ส่วนอีกประเภทก็คือ Vert Absinthe หรือ absinthe เขียว ที่ได้จากการฉีด absinthe ขาวลงไปในถังที่เต็มไปด้วยสมุนไพรค่ะ เมื่อทิ้งไว้สักระยะ คลอโรฟิลล์จากสมุนไพรจะแพร่ออกมา ทำให้สีของ absinthe ค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวอ่อนใส พร้อมกลิ่นที่หอมมากกว่าประเภทแรกอย่างชัดเจน กิจการเหล้า absinthe ของครอบครัวดูเบียก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ หลังจากซื้อสูตรมาได้ เก้า ปี ดูเบียจึงส่งลูกบุญธรรมไปเปิดโรงกลั่นอีกแห่ง ในแผ่นดินฝรั่งเศส นับเป็นก้าวแรกแห่งการเดินทางของเหล้ามรกต absinthe ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงในฝรั่งเศส แม้จะได้ชื่อว่าเป็นประเทศแห่งไวน์ แต่ความนิยมของผู้คนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ ในสมัยนั้นหากเดินสำรวจตามบาร์ ก็จะเห็นผู้คนนั่งเงียบอยู่กับตัวเอง พลางจิบเครื่องดื่ม ดวงตาล่องลอย มันคือสุนทรียะแห่งการเสพ absinthe นั่นเองล่ะค่ะ ทุกวันนี้ absinthe คือจุดสุดยอดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นที่ต้องการในงานปาร์ตี้จัดหนัก หรืองานฉลองพิเศษที่ไม่เมาไม่ได้ โดยวิธีการดื่มแบบดั้งเดิมมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง หยด absinthe ขนาดหนึ่งออนซ์ลงในแก้ว และวางช้อนที่มีน้ำตาลหนึ่งก้อนเหนือปากแก้ว สอง ค่อยๆหยดน้ำเย็นจัดลงบนก้อนน้ำตาล ละลายน้ำตาลได้จนหมด กระทั่งน้ำเกือบเต็มแก้ว สาม จะได้เครื่องดื่มที่มีสีสันเขียวขุ่น คล้ายสีน้ำนม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ แต่เพราะความแรงและวิธีดื่มที่เก๋ไก๋ ทำให้ absinthe ดีๆ เป็นอะไรที่หายากพอสมควรเลยล่ะค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ